เขาพูดถึงงานอะไรอ่ะ
งานวันเกิดไง
งานวันเกิดไง
อ๋อตั้งจ้ะตั้ง ใครไปใครมาใครไปใครมาจะได้เห็นไง
อืม ดีนะ อะไร
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผม กูพูดเพราะป่ะพูดครับป่ะ
เฮ้ยพี่ผู้ชายแมนอยู่แล้ว
สวัสดีครับ คุณผู้หญิง
สักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ ถ้าเกิดว่าจุดชนวนแล้วโยนเข้าไปในจมูกพี่ชอนได้ไหม
โอ้ย
โอ
ทำอะไรจมูกเขาไม่ได้หรอกจมูกเขาหนา
้ มึงนี่ก็รู้เหลือเกิน
มึงก็ไปอามไปว่าเขาจัง
ทำไมอ่ะ
เขาไปทำจมูกมาแล้ว ปกติเขาจะมี slope ปลายพุ่งใช่ไหมล่ะทรงหยดน้ำ
อ่า อ่า
ทรงฝรั่งอะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้เขาทำทรงอุโมงค์
เบลบาสแบงค์เบลบาสแบงค์
เบลบาสแบงค์ ไม่มีบอลเหรอครับ
อักษรบอแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เขาเรียกไปรับรางวัล
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นเรียกเราไป
อันนี้ของพี่แบงค์
อืม ไม่รู้จักเขาจริงๆใช่ไหมนะศรราม
ไม่รู้จักฝ่าบาทใครก็ไม่รู้
ตอนนี้ทำไมมาอยู่ในป่า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ ฝากติดตามรายการร้องข้ามกำแพงมาด้วยนะครับวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับ
อะไรนะ
ร้องข้ามกำแพง
เดี๋ยวนี้ก็แปลกเนาะ
ทำไม
ยืนร้องเฉยๆไม่ได้ต้องร้องไปข้ามกำแพงไปด้วยไง เมื่อยใจห่าเลย
มันเป็นรายการของเขา
เอาเหรอ
เออ
แล้วนี่พ่อมึงก็จะไปเหมือนกัน
รายการอะไร
ร้องในโรงอะไรอะ
ร้องแรกไหล ร้องแรกลงไม่มี
หรือว่า
เฮ้ยมี
ลุงแกหูไม่ดี
อีกทางนึง
อะไรอะ
เพื่อพ่อมึงจะได้รางวัลไปดวลกับเขาหน่อย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้องข้างเมนอะ
ไม่มี อะไร บาพี่บา
ครับ
ไปเร็วๆไปบาส
สาวสาว
ครับ
คุณครับ แสดงว่าเขารู้จักคนเยอะแน่เลยเนี่ยผู้หญิงคนนี้
ครับ
แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำความรู้จักเขาไว้ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวทำความรู้จักเอง คุยกับเขาจะมาวิ่งหนีได้ยังไงเสียมารยาท
เอาฝ่าบาทลองไปคุยดู
รบกวน อ๋อหนาวเหรอครับเนี่ย น้ำเต็มตัวเลย
นิดหน่อย
ถ้างั้นหันหน้ามาคุยกันแต่ครับคุณ
อย่ามาโดนโอ้ย อย่ามาโดนนะคะ
คุณครับหันหน้ามาคุย
เขาคันไหมนะ ไม่คัน แสดงว่าเขาเป็นเนื้อคู่ฉัน
กูไม่คุยกับมึงไม่ต้องมาคุยกู
ลิเกออกมาด้วยกันไม่เล่นด้วยกันใช่สิมึงดังซะแล้วนี่
ไม่รู้จักมึงอีดง
เหรอ
แสดงว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของฉัน ถ้างั้นอย่าปล่อยให้หลุดมือไป จะต้องเอาเขาทำผัวให้ได้เร็ววันที่สุด คุณขา
ครับหันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
เมื่อกี้คุณมาโดนตัวฉันแล้ว คุณต้องรับผิดชอบ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีคือผมแค่อยากจะ สะกิดให้คุณหันหน้ามาคุยกัน ไม่
ได้ค่ะ ถ้าเกิด
ได้จะล่วงเกินนะครับ
อยากจะให้ฉันหันหน้าไปคุยกัน คุณก็บอกกับฉันดีๆ ฉันหันไปอยู่แล้วล่ะ
พอดีผมไม่รู้จักชื่อคุณผู้หญิงนะครับ
ตอน อ๋อ ฉันชื่อว่า ดำดงค่ะ
ชื่อแปลกดีนะครับ
ครับผม
เออคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
เป็นผู้ชายฮ่าฮะ เป็นผู้หญิงฮ่าฮะทอมบอย
อ๋อเป็นผู้หญิงห้าวเหรอ
บอยบอย
อ๋อ
ฉันจะนับแล้วนะคะ
ครับ
1 2 3
ว้าย ช่วยด้วย